การพัฒนาเคโื่อทางอากาศก้าวหน้าและแข่งขันกันอย่างดุเดือดโดย F 2 2 Raptor คือหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินเจ็ตขับไล่ล่องหนของโลกที่ล้ำหน้าจนหลายประเทศอยากได้แต่อเมริกาก็ไม่ยอมขายให้ใครมันจะล้ำแค่ไหนไปดูกันเลยครับเครื่องบินเจ็ตขับไล่เป็นที่พิสูจน์แล้วว่าใครที่สามารถควบคุมท้องฟ้าได้ก็สามารถควบคุมโลกได้เลยทําให้ประเทศมหาอำนาจต่างๆทุ่มง,งบประมาณมหาศาลในการพัฒนาเครื่องบินล้ำยุคเพื่อสร้างความได้เปรียบคนอื่น การพัฒนาเทคโนโลยีต่อสู้ทางอากาศสามารถแบ่งออกได้เป็น3ช่วงหลักๆดังนี้ 1. ปี1950ถึงปี1960เครื่องบินเจ็ตขับไล่จะออกแบบโดยให้ความสำคัญกับความเร็วและพดานบินว่าใครบินได้สูงกว่าและบินได้เร็วกว่าจะมีความได้เปรียบม,มากกว่าเช่น F 1 0 4 Starfighter ที่สามารถบินได้สูงกว่า15.2กิโลเมตรและบินได้เร็วกว่า2มัคหรือ 2,470กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อใช้ในการสกัดกั้นบนน่านฟ้า 2. ปี1970เครื่องบินเจ็ตขับไล่จอ,อกแบบโดยให้ความสำคัญกับความคล่องตัวในการบินเป็นหลักว่าใครที่เลี้ยวได้แคบกว่าเลี้ยวได้เร็วกว่าและเร่งได้ดีกว่าจะมีความได้เปรียบมากกว่าเช่น F16 ที่สามารถเลี้ยวได้อย่างรวดเร็วและมีแรงผลักต่อน้ำหนักหรือ t h r u s t per weight r ช t i o สูง 3. ตั้งแต่ปี2000 คเครื่องบินเจ็ตขับไล่จะออกแบบโดยให้ความสําคัญกับการพรางตัวเพื่อให้ถูกพบเห็นช้าที่สุดและระบบร่วมรบเป็นทีมเข้าสู่การทําสงครามยุคดิจิตอลสุดล้ําโดยที่ F 2 2 Raptor คือคเครื่องบินเจ็ตขับไล่ล่องหนรุ่นแรกของอเมริกาที่แม้จะประจำการมาแล้วเฉลี่ยเกือบ20ปีแต่ก็ยังคงความล้าหน้ามากกว่ารุ่นอื่นๆที่ตามมามากมายดังนี้ F 2 2 Raptor F 2 2 Raptor เป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตขับไล่ล่องหนที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกแบบที่นั่งเดียวและมี2เครื่องยนต์ใช้สำหรับการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินพัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีทมาตินและเริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี2005ด้วยความกว้าง13.56เมตรยาว1 8.9เมตรสูง5.08เมตรหนัก19,658กิลกรัมเพดานบินสูง15.2กิเมตร บินได้เร็วมากกว่า2มักหรือ2,470กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้ไกล2,970กิโลเมตรด้วยวราคาเฉลี่ยลำละ4,140ล้านบาทและถ้ารวมค่าวิจัยและพัฒนาเข้าไปด้วยจะมีราคาเฉลี่ยสูงถึงลำละ9,960ล้านบาทแพงกว่าค่าส่งจรวดเฟลคันายของ SpaceX ขึ้นสู่อวกาศได้ถึง5เที่ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงแพงมหาศาลขนาดนี้ 2 f G 2 2 Ra p t o r เครื่องบินขับไล่แห่งอนาคต f 2 2 r a p t o r ถูกออกแบบให้เป็นที่สุดของเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตกลายเป็นเจ้าเวหาทั้งระยะใกล้และระยะไกลที่สามารถมองเห็นคนอื่นได้ก่อนและยิงก่อนเพื่อสร้างความได้เปรียบด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคมากมายดังนี้ 1. การพรางตัวหรือ stealth เทคโนโลยีล่องหนหรือ stealth เป็นการทางตัวจากระบบตรวจจับต่างๆด้วยการลดการสะท้อนของคลื่นเรดรา คลื่นความร้อนจากเครื่องตรวจจับอินฟราเรดและคลื่นเสียงจากเครื่องตรวจจับโซนา่าด้วยการออกแบบให้เครื่องบินมีรูปทรงแบบพิเศษเพื่อใช้ในการหักเหเคลื่นเลดร์ทำให้เดรดราที่แพร่คลื่อนออกมาไม่ได้รับสัญญาณสะท้อนกลับและใช้วัสดุและสารเคลือบผิวที่มีคุณสมบัติพิเศษทําให้ดูดซับคลื่นเลดารามีการซ่อนระบบอาวุธภายในช่องใต้ลําตัวเครื่องเพื่อให้สามารถพรางตัวและแลดแรงต้านอากาศในขณะบ,บินด้วยความเร็วสูง ติดตั้งเครื่องยนต์ในลำตัวทางตอนท้ายของเครื่องเพื่อพลางขึ้นความร้อนจากเครื่องยนต์เจ็ททำให้ F 2 2เป็นเครื่องบินเจ็ตล่องหนที่ดีที่สุดของอเมริกาเพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับหรือแม้ถูกตรวจจับได้ก็มองเห็นเหมือนเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กกว่าของจริงมากเพื่อทําให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวช้าที่สุด 2. ความเร็วหรือสปีด F 2 2ใช้เครื่องยนต์เจ็ตของ Pratt Whitney รุ่น F 1 1 9 PW 1 0 0 ที่มีมแรงขับดันเครื่องล้า15,846กิโลกรัมสเครื่องรวมเป็น31,752กิโลกรัมซึ่งด้วยความแรงของเครื่องยนต์เจ็ตและการออกแบบตามหลักแอโรด y นามิกทำให้ F-22 สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้อาฟเตอร์เบิร์เนอร์เรียกคุณสมบัตินี้ว่าซ u เปอร์โซนิกคลูสบินได้เร็ว1.82มักและบินได้เร็วขึ้นเป็น2.25มักเมื่อใช้อาฟเตอร์เบิร์เนอร์ ทำให้ F 2 2ทั้งบินได้เร็วกว่าและบินได้ไกลกว่าก็บินขับไล่ทั่วไป 3. ความคล่องตัวในการบินหรือ agility F ยี่มีระบบ thrust vectoring และมีแผนหางด้านหลังแบบพิเศษช่วยปรับทิศทางของแรงขับให้เปลี่ยนทิศทางได้อย่างคล่องแคล่วไม่ว่าจะเชิดหัวขึ้นปักหัวลงหรือเลีล้ยวได้อย่างรวดเร็วสามารถบินขึ้นด้วยทางวิ่งสั้นและมุมที่ชันมากแล้วถึงขั้นบินตั้งฉากได้เลย บินแต่ระดับด้วยความเร็วถึง1,260กิโลเมตรต่อชั่วโมง F-22 บินได้อย่างคล่องแคล่วชนิดที่หาตัวจับได้ยากมาก 4. ระบบช่วยในการต่อสู้ Integrated Avionics มีระบบเลดา้ามองเห็น360องศารอบทิศได้ไกลถึง463กิโลเมตรติดตั้งระบบเซนเซอร์ไฮเทคมากมายเพื่อช่วยในการค้นหาและติดตามเป้าหมาย มีระบบ Active Electronic Scan Array ที่สามารถส่งสัญญาณรบกวนขีปนาวุธและเครื่องบินเป้าหมายได้ FG12 มีระบบไฮเทคมากมายซึ่งช่วยรวมเครื่องบินคอมพิวเตอร์และนักบินเป็นหนึ่งเดียวด้วยจอ LCD 6จอและหมวกนักบินอันทันสมัยช่วยมองเห็นข้อมูลต่างๆที่ต้องการได้ง่ายแม้ในเวลากลางคืนและมีระบบควบคุมที่การบังคับทั้งหมดช่วยนักบินเคลื่อนไหวน้อยที่สุดเมื่อบินด้วยความเร็วสูงซึ่งมีแรง G เยอะ สามารถส่งข้อมูลต่างๆไปยังเครื่องลำอื่นหรือศูนย์บัญชาการได้อย่างรวดเร็วเหมาะกับการรบเป็นทีมในยุคดิจิตอลสุดๆ 5. ระบบอาวุธมีปืนกล20มิลมรุ่น M16A2 ซึ่งยิงได้480นัดต่อนอาทีมีระบบมิสไซล์แบบอากาศสู่อากาศเช่น AM9 จำนวน2ลูกเป็นมิสไซล์พิสัยใกล้ซึ่งนำวิถีด้วยความร้อน AM120 จำนวน6ลูก เป็นมิสไซล์พิสัยกลางซึ่งนำวิถีด้วยเรดาร์มิสไซล์แบบอากาศสู่พื้นเช่นระบบนำวิถีเจดมขนาด1,000ปอนด์จำนวน2ลูกสรุปแล้ว F 2 2 Raptor เอร์ or, เป็นเครื่องบินเจ็ตขับไล่ล่องหนที่มีความลำหน้าส,สุดแต่เป็นโครงการที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากทำให้ถูกตัดงบประมาณลงจนเหลือผลิตเพียง187ลําแลำและถึงแม้จะมีหลายประเทศสนใจซื้อ F 2 2ซึ่งจะสามารถช่วยให้ลดต้นทุนลงอีกเยอะแต่รัฐบาลของอเมริกา ก็ไม่ยอมขายให้ประเทศอื่นเพื่อรักษาความลับทางเทคโนโลยีหลายอย่างเอาไว้โดยยอมให้เพียงใช้เทคโนโลยีบางส่วนเป็นต้นแบบให้เครื่องบินเจ็ตล่องหนรุ่นใหม่ๆอย่าง F 3 5ที่ขายให้กับหลายประเทศแล้วรวมถึงไทยเราก็สนใจซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปคุณคิดยังไงกับ F 2 2อ Raptor เครื่องบินล่องหนสุดล้ำในคลิปนี้คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนคุณโดนด้วยกันแล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุก้งกิ้งแจ้งเตือนปบ,บกันใหม่สวัสดีครับ